ไก่สี่ขาในพระอาทิตย์
<laughs> อะไรกันเนี่ย
ไอ้
ไอ้เขียนวาดวะ
ไอ้เขียน
อะไรไอ้
เขียนวาดเหรอ
อะไร
แล้วเขียนจบอันนี้แล้วเขียนไม่ทันอ่ะ
มึงอยู่ไม่กินวะไปว่าไอ้จับ
จ
เขียนไม่ทันเนี่ย
พระ
ใช่ไหม พิมพ์ไม่ทันมันพิมพ์ไม่ทันอ่ะโอ้โหอาทิตย์ต่อ
ำไม่ได้แข่ง
เฮ้ย
กูตาย
ไม่
จะเก็ตไทยเหรอ
เกียรติไทย
นกนกงูดอกบัว
เนี่ย นี่บายภาพอะไรกันเนี่ย
คิม
เฮ้ยดูฝีมือกิมตั้งนาน เฮ้ยพี่เด้เด้นี่โจเป็นเอกคง
ธานอส
เฮ้ย
เหมือนกันได้เลยช็อต
อันนั้นไม่เห็นนี่เหรอ
กูเลยแค่กูเติม
เฮ้ย
ไม่ได้เหมือน
อันนี้เคนใช่ไหม
ไม่ผมบอกว่า
อันนี้จ
อันนี้ไอ้จำวาด
วาดเหมือนเราจำไม่ได้แล้วเหรอเราจำไม่ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวเป็นตัวอะไรใช่ไหม
ต่อยากกว่านี้เหรอ
นี่กูได้อะไรเนี่ยอ๋ออะไรใส่คิมหันเหรอ แล้วกูก็ถ่ายเขียนไม่ทันกูรู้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 
เนี่ยหายว่าจะ
ที่ไหนเป็น
เมล่าจะไปไอ้ท็อปดูยังไงก็เมล่าบอกมาเบลตัวเหี้ยอะไรมัน
บาเบล่าอยู่ดีซีสัตว์
นกกระทืบไอรอนแมน
โอ้
ถ้าเราจะเลย
เออ
เอ้ยเรียกว่าอะไรดี
เฮ้ยว่าอย่างนี้
เหมือน
ดูคนทำไมครับ กลายเป็นคน
ไอ้คิมไอ้คิม
ทำไมมันเหมือน
ไอ้เขียนเหรอ
เอาหายไป
อะไรไปไหนไปไหนกูก็มาแค่ฐานเหรอ
เออ เราก็เออ
เอกลักษณ์ที่ถุงมือ
ทานอัศคุณ
ตาสกูคือใคร
แต่ตามคนอื่นแบบ
แจ็คสัน
เอ้ย
เอาว่ะ
อย่างเซียน
เฮ้ย
หนัง
เจ๊ เด็กป้าข้ามคอนเซ็ปต์กัน
ไมเคิลแจ็คสัน
แสดงว่าเราตอบ
เอาว่ะ
เฮ้ย
เอียงตัวไงได้เอียงตัว
ไม่มีในหัวคิดไม่ออกอ่ะก็เลย
นักมายากลคนแสดงสุดเท่เก๋กับลายโชว์บนเวทีดิวโก้
ดิโก้เนี่ย
ดิงโก้อยู่ไม่ทันเมื่อกี้ไง
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
โอ้ยอะไรคืองูเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
ไก่เห็นตีนตีนถูกเขียวถูกเขียวเห็นนมไก่
เขียวเหี้ยวะรู้ว่าตัวเขียวจริงได้
กูรู้ว่าไอ้จำอะมันรู้แต่มันกวน
เนี่ยอันนี้คืองูเหรอวะเหรอ
ช่วย
ไก่แก้ผ้าเจอที่ OHAMA
อะไรอยู่